อืม ดูครับร้อนๆสดจากเตาเลยนะครับ มาครับมาครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้ว ดูครับสีสัน
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอาสาหากับแกล้มนะครับผมวันนี้ เราอยู่ครัวหลังบ้านเจ๊อึ่งนะครับเจ๊อึ่งสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเมนู อาสาหากับแกล้ม วันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูฟักนะครับ เราจะทำแกงกระดูกหมูใส่ฟัก แล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับมาดูมาชมกันนะครับ
มันจะดีหรือ
ครับตอนนี้ผมกำลังให้เจ๊ตำเครื่องนะครับ เจ๊ครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงที่เราใช้ตำพริกแกงมีอะไรบ้างครับเจ๊
ก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม ข่าตะไคร้ รสดี ชูรส และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกะปิ
โอ้นี่ครับแม่สาวน้อยของเราตำพริกเข้าไปครับ ตำเข้าไปแล้วอืม เจ๊นี่ไม่ต้องออกกำลังกายไป สองสาม วันนะครับ ยังไงก็ได้พลังงานจากการออกแรงตำน้ำพริกอยู่แล้วนะครับ ครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่ากล้ามเจ๊แกจะขึ้นเป็นมัดๆแค่ไหนนะครับดูครับอืม นี่นะครับเราใช้เป็นเตาถ่านในการทำกับแกล้มนะครับ นี่ในช่วงที่รอเจ๊ตำน้ำพริกเราก็จะทอดปลาทู รอนะครับทอดให้มันออกมาเหลืองผิวกรอบน่ากินนะครับ ปลาทูทอดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สีสันน่ากินมาก พอดีเลยครับระหว่างที่เราทอดปลาทูเสร็จเจ๊ก็ตำน้ำจิ้ม เมี่ยงปลาทูเสร็จพอดีเลยนะครับ อืม ได้กินน้ำจิ้มแล้วเปรี้ยวปาก นี่ครับตั้งชื่อให้เลยครับน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทู สุดจึงมับยาซอยซี ฮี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  ตัดมาที่ฟักของเราบ้างนะครับนี่ครับฟักของเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะครับเราจะไม่หั่นหนานะครับเพราะมันจะสุกยาก ชิ้นบางๆประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็หั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไปเราไปเตรียมตัวทำแกงฟักของเราเลยดีกว่าครับ
โอเคครับเทน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ เพื่อลงไปคั่วพริกแกงแล้วก็คั่วกระดูกหมูนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอม คั่วพริกแกงให้มันเกิดกลิ่นหอมก่อนนะครับ ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยใส่กับในส่วนของกระดูกหมู อยากให้กล้องมีกลิ่นครับกลิ่นมันเริ่มโชยมาครับเวลาคั่ว เด็ดไม่เด็ดอยู่ที่คนตำพริกนะครับ กระดูกหมูของเรานะครับ ตอนนี้ก็คั่วได้ ระยะหนึ่งแล้ว ก็ใส่ในส่วนของน้ำ น้ำก้นครกไปนะครับพอดีเอาครกไปตำในส่วนของ ไอ้น้ำจิ้มของเมี่ยงปลาทู ก็ไอ้น้ำล้างครกของเราตอนนี้ก็ใส่ในถ้วยไปแล้ว เทลงไปในหม้อเลยนะครับ นิดนึงครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันเดือดนะครับ เราค่อยเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนิดนึง ในช่วง ที่รอน้ำเดือดนะครับ ฟักของเรานะครับหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เมี่ยงปลาทูนะครับ เจ๊อิงก็ตามน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยเตรียมของเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของเมี่ยงปลาทู ขอบอกเลยครับน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูเจ๊
ของเขาเด็ดจริงๆนะ
อืมเจ๊อิงรับประกันเองเลยครับ เมี่ยงปลาทูเขาเขาบอกว่าเด็ดมาก เนี่ยครับปลาทู เมี่ยง ผักเขาเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ มาเจอกับแกงฟักครับ ว่าระหว่างเมี่ยงกับ แกงฟักสุดเหนือนะครับ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอน้ำเดือด
ครับนี่ครับพี่น้องครับ น้ำแกงของเรากำลังเดือดได้ที่เลยนะครับ เราก็เติมในส่วนของแฟงที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ดูครับแฟงของเราดูจะเยอะมากนะครับค่อยๆใส่ไปเลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตัวแฟงหรือว่าฟักของเรานะครับ เราจะต้มไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ ลองดูว่าตัวฟักของเรามันนิ่มหรือยังนะครับ ถ้านิ่มแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของวุ้นเส้น และก็ใบชะพูที่เราเตรียมนะครับ ก็ถือว่า สุกพร้อมรับประทานนะครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เรามีนักร้องมา
ช่วงที่เรารอ กับแก้มนะครับ เราก็มาดูนักร้องหน้าใหม่นะครับ
I believe I can fly. เสียงห้องแซวแซวมันกันแล้วชื่นใจ
บรรยากาศเข้ากับหน้าหนาวนะครับ แต่ว่ามันร้อนอยู่นะครับ <laughs>
ครับนักร้องของเราก็เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอนะครับ ตอนนี้ฟักของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปคนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เติมในส่วนของชะพูที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป ชะพูนะครับ พอมันโดนน้ำแกงร้อนๆ มันก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมของใบชะพูออกมานะครับ นี่ครับ คนนิดหน่อยนะครับ อืม สีสันออกมาน่าทานเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมถ้วยมาใส่แล้วก็ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยนะครับ สีสันสวยงามมาก เจ๊เอาถ้วยมาใส่ครับ นี่นะครับ สุกได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ดูครับสีสัน อืม พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะครับ เอาถ้วยมาแบ่งใส่ได้เลยนะครับ วันนี้เราทำเยอะ นี่ครับ มีวุ้นเส้น มีผักนะฮะ ผักชะพู กระดูกหมูนะครับ หลักๆก็เป็นฟักเขียวนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เมนูนี้ตอนชิมขอบอกเลย รสชาติกลมกล่อมนะครับ อืม ดูครับ ร้อนๆ สดจากเตาเลยนะครับ มาครับ มาครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้ว ดูครับสีสัน มาครับ มาครับ เอาถ้วยมาแบ่งได้นะครับ อืม นี่ครับ คนตำพริกแกงเองนะครับ ชิมเองเลยครับ เจ๊อึ่งชิมก่อนเลยครับ
อืม ของเขาดีจริง ๆ นะ
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งท่านนะครับ เจ๊เพียรสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ นี่ครับ หนูทดลอง สวัสดีค่ะ ไหนเจ๊เพียรลองชิมหน่อยครับ ใช้ได้ไหมครับ อืม อร่อยดีนะคะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้รายการอาสาหากับแกล้ม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม